สวัสดีครับผู้ชม ห้าโมงเช้านี้ก็จะออกเดินทาง พาหลวงพ่อไปสอบปริยัติธรรม นักธรรมชั้นตรี ที่ วัด ป่าโคกสำนัก โนนสำนัก อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ช่วงนี้ก็สตาร์ทรถรอ หลวงพ่อ นะครับพระครูบาติ่ง วัด ป่าเทพนิมิตรหงแก้วบ้านท่าเลื่อนชนบทขอนแก่นครับก็ หลังจากนั้นก็จะไปรับในส่วนของอีก หลวงพี่อีกหนึ่งรูปนะครับที่สิริเกตนะครับ ที่พักสงฆ์สิริเกต บ้านท่าเลื่อนชนบทขอนแก่นนะครับก็ไปสอบด้วยกัน ทั้งหมดเจ็ดสิบเก้ารูปนะครับสำหรับนักธรรมชั้นตรี ในส่วนของเมื่อวานนี้ก็ ในส่วนของเมื่อวานนี้ก็มี พระผู้ใหญ่นะครับมาให้กำลังใจกัน หลายท่านเลยทีเดียวนะครับเจ้าคณะภาคแปดก็มานะครับรวมไปถึงในส่วนของ พระครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มากันเยอะนะครับเมื่อวานนี้ นะครับรวมไปถึงในส่วนของ เจ้าหน้าที่ทางสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ มาตรวจตราความเรียบร้อย ว่าการสอบนั้นเป็นไปตามระเบียบไหม นะครับในส่วนของ วันนี้ก็จะ นำพาหลวงพ่อนะครับพร้อมกับหลวงพี่ไปสอบเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันครับคุณผู้ชม